ขอจำเริญพรครับนี่ก็คือหลังที่6นะครับ ครับ ครับนี่คือหลังที่6นะครับขอจำเริญพรโยมนะครับ ไปครับ
แล้วก็เสร็จนี้ก็จะไปกินข้าวที่บ้านผม แล้วก็ค่อยแจกครับผมระวังครับ
อ๋อ ฮะ
ครับครับ
ฮะอะไรนะที่ไหน หลังไหนเหรอ
พี่เติงไปทางใดพี่เติงไปทางไหน อ๋อ
อืม ครับ นี่เราก็มาคลิปกันต่อมานะครับมาหลังที่6นะครับ นี่เรามาคลิปหลังที่6กันนะครับ ครับเพราะว่า แต่ละหลังก็จะห่างไกลกันนะครับแต่หลังจะห่างไกล นี่เราก็มาหลังที่6กันนะครับ
เทศต้องสุนัขให้ในเด้อ ที่หนูมา สุนัขดุร้ายมาก
อ๋อหมา
อืม
สุนัขดุร้ายมากบ้านหลังนี้ค่ะแต่ว่า
เหรอ
บ้านแกจริงๆเข้าไปนิดนึงค่ะ
แล้วอ๋อนี่บ้านคนละหลังกันเหรอ
ใช่ค่ะอยู่บ้าน
อ๋อ
ระวังสุนัขนะคะ
แล้วอยู่นู่นเหรอ
เทศ เทศจับสุนัขไว้ให้หนูนะแม่
เอา ขวาสุดเลยผม
ฮะ
บาทแรกเลยได้นี่
ไม่ไร
คือจะถีบหมาหรือถีบผม
ฮะ
หลังนี้เหรอ
ต้องให้หนูในนะคะ
บ่เป็นหยังไอ้บอย
ถ้าถีบผมขอโทษก็จบนะถีบหมานี่20,000นะ ใช่ตั้งแต่กฎหมายคุ้มครองเขานี่ จะล็อกเลยนะแม่เด้อล็อกไว้ ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้
อืม
คุณแม่ค่ะ แม่อยู่ไหนเนาะ
อ๋ออยู่หลังนี้เหรอ
คุณแม่พาอาจารย์มาเยี่ยมค่ะ
ฮะ
น้ำท่วม
เออน้ำท่วมน้ำท่วม
หลังนี้ค่ะ
เหรอ นี่น้ำท่วมเหรอ
ฝนน้ำก็จะน่ามันต่ำนะครับน้ำมันเข้าบ้านอยู่
อืม
เอาตั้งตรงข้างล่างนะครับ
โยมอยู่ไหนอ่ะ โยมอยู่นั่นเหรอ อ๋อ เหรอ
วางเลยค่ะ
<coughs> อืม
ของเบาๆถือก่อน
ของเบาๆของเบาๆถือไว้ก่อนมาคุณยายค่ะ
อ่า
คุณยายพาอาจารย์มาเยี่ยมค่ะ
อ่า
ท่านมาไกลค่ะ
อ๋อ
จากจังหวัดกาญจนบุรี
พื้นที่ อ๋อ
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
พื้นที่ต่ำเนาะ
ยายเป็นผู้มีบุญมากเลยนะเนี่ย
น้ำท่วม มา
จ้า
พระอาจารย์อยู่ไกลพระอาจารย์ยังมา
ก็ ค่อยๆเดินโยม
มา
เดี๋ยวล้ม
ให้นี่เลย ให้ความช่วยเหลือยายนะคะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดินค่อยๆโยมนั่งนี่เลยโยมนั่งนี่ครับโยมนั่งนี่เลย
ค่อยๆนะคะ
ยัง
อ่า
มันร้อน ผมคุยกับพี่อ้อพี่อ้อพูดเหนือผมก็ไปเหนือตามพี่อ้ออีกเอา
อืม
มาแล้วแก้วตา ยายไว้ยังจำ
ยื่นไร นั่นไรมัน
เมื่อกี้นึกจะไปแรมซิ่งเขานะพวกโยมเนี่ยนะเห็นมือไม้ไปหมดแล้วเนี่ยนะ
ไม่รู้มันไม่ได้ยินเสียงมือไม้มันสั่นอาจารย์
เอาของมาให้โยมนะ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับมีครบทุกอย่างนะโยมนะครับเสื้อผ้าด้วยนะครับโยมมานั่งนี่ก็ได้โยม
จ้าจ้า
นั่งนี่ก็ได้
ย่างไม่ได้ลุ่ม
ก็ค่อยๆเอาโยมค่อยๆค่อยๆเอาเดี๋ยวล้ม
ยายนั่งนี่ก็ได้ค่ะ
มันลื่นแล้วดินลื่นด้วย
ใช่
ยายนั่งยายหกล้มมา
หกล้มได้เดียวนึงแล้ว
อ่าเหรอ
แล้วเป็นแขนขาอ่อนแรงมันบ่แม่
จ้า
จ้ะ
นี่ก็ประหยัดอีกเยอะเลยนะ
จ้า
นี่ครับมาให้ประหยัดอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยนะครับอยู่กี่คนเนี่ยครับเนี่ย
ลูกอันผู้เดียวจ้ะ
อยู่ผู้เดียวโอ้อยู่ผู้เดียว
จ้ะ กับหลานผู้นึงอันไปอยู่อันชลบุรีป่ะ
อืม
มาบ่ได้แล้ว
อ๋อจ้ะเป็นยังค่ะ
ตาย
อันนั้นเขาบ่ให้มาเพราะว่ามันที่อันกักตัว
ก็โควิดใช่ไหม
อ๋อจะเป็นโควิดดิค่ะ
ตายอยู่ผู้เดียวแล้วกินหมดเลยเนี่ย
บ้าน <laughs>
ให้เยอะเกินไปปะเนี่ยโยมเนี่ย
จ้ะ มีผู้เดียวนั่นจ้ะ
<laughs> เหรอ
นั่น
อ่ะกลุ่มนักบุญก็ต่อบุญให้หน่อย
จ้ะ
อยู่ผู้เดียว กินให้หมดนะโยมนะ
จ้ะ
ครับทีมงานกลุ่มนักบุญนำโดยพระอาจารย์สมบัติมีโตนะครับต่อบุญให้ป้านะครับ
จ้ะ จ้า
จะได้
โชคดีนะจ้ะ
ต่อบุญให้เนาะ
จ้ะ
โอเคนะครับมีความสุขนะครับโยมครับผมไปครับไปครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ยายไปก่อนเด้อ
จ้า
หลังที่หก
นะหลวงตา
ครับผมครับผม
ไปแล้วค่ะ
หลังที่หก
ต่อไปหลังสุดท้ายค่ะ
หมาจะจับเนี่ย
สุดท้ายเราตรงไปเลย
จับไว้แล้ว
อ๋อไปแล้ว
จับไปแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ตรงเข้าไปนู่นเหรอโยม ตรงไปไหนอ่ะ
ตรงไปทางโน้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะไปเลี้ยวหน้าซอยวัดค่ะ
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายหน้าซอยวัด
จับอยู่แน่
<laughs>
จับอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็ได้ ครับแจกทานนะครับ ตามที่ นี่เรียบร้อยนะครับ3 ลูก 100เหรอ บอก3 ลูก 100แตงโม ฮะ
เราเยอะจ้ะ
อ๋อเหรอ ใช่เหรอ
มันร้อนมันฮ้อนเอาให้หมดก่อนเลยจ้ะ
เหรอ มันเราจะไม่มีนะ
มันสิชาม ข้ามค่ะอาจารย์
เหรอ
ไม่มีอะไรรองทำแน่
โอเค
ได้ลม ไม่ใช่ขอให้หลีกทาง
นี่เอาน้ำ โค้กแจกโยมของมึงดิ น้ำโค้กน่ะน้ำโค้กที่อยู่รถโยมนั่นน่ะ นู่นน่ะ น้ำโค้กอ่ะ นู่นน่ะ เดี๋ยวโยม เอาน้ำดื่มมันก่อนโยมนี่ น้ำดื่ม น้ำ นั่นแหละ นั่นแหละ ของเรามีเดี๋ยวแช่มาอีกเอาให้โยมเขา3 คน เนี่ยครับครับผม ครับตอนนี้เราก็ไปหลังสุดท้ายของ หมู่นี้นะครับ ครับ เราก็จะไปหลังสุดท้ายของหมู่นี้นะครับไปครับ เหลืออีกหลังสุดท้ายครับของหมู่นี้นะครับ
ไกลไหม
นี่หลัง ไม่ต้องหลังโยมเดี๋ยวอีกหลังสุดท้ายของหมู่นี้เมื่อกี้หลังที่ได้นะ
หลังที่6
ที่6ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไปหลังที่7หลังสุดท้ายของหมู่นี้
ไม่ต้องวาง
เนี่ยแต่ของหมู่นี้ครับผม
ไปเลย เอาน้ำให้น้องๆเขาบ้างไหม
เอาให้เรียบร้อยแล้ว <coughs> แล้วก็
แต่หลังนี้เขาบอกไปทานข้าวที่บ้านน้องบอย
ฮะ ทานข้าวอีกแล้วเหรอ
พระอาจารย์จะเอา
หลังที่7ของหมู่นี้ก็เป็นหลังที่7นะครับหลังของในกลุ่มนี้ก็คือเป็นหลังสุดท้าย ของหมู่นี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปหมู่อื่นต่อ เพราะว่ากำหนดคนยากไร้ไว้นะครับ ก็ให้ญาติโยมเห็นนะครับว่าแต่ละหลังคานะครับที่เราได้แจกกับคนที่ยากไร้นะครับยากจน เนี่ยครับที่เราได้แจกจริงๆนะครับ แล้วก็ญาติโยมก็จะได้เห็นด้วยนะครับ ระวัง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  รถสลิงรถสลิงรถสลิง อันตรายนะต่าย รถสลิงจี้ตูด นี่ครับหลัง น่าจะหลังนี้แหละมั้ง ข้างในมั้ง โอเค จอด ครับนี่หลังสุดท้ายนะครับไปครับ ไปดูที่อยู่ของโยมกัน ครับ ไปครับ นี่คือหลังที่7
คุณตาเชิญนั่งที่บ้านเลยค่ะ บ้านหลังนี้เขาเป็นอสมด้วยค่ะพระอาจารย์มีจิตอาสาแล้วก็ร่วมกับ ชาวบ้านเป็นอย่างดีกับผู้นำนะคะ
อืม
ทีนี้สภาพบ้านเนี่ยได้รับการซ่อมแซมจากภาคประชาชน
อ๋อพัก
20,000 บาทแล้วทีนี้ก็เก็บหอมรอมริบด้วยค่ะจ้ะ
อ๋อคือว่ามีกลุ่มทำให้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เป็นคณะกรรมการสภาองค์กรชุมชนตำบลกุดชุมแสงค่ะ
อืม อืม
ซึ่งท่านกำนันเป็นประธานแล้วก็ เอามาซ่อมแซมให้
อ
20,000 บาทแล้ว
ืม
เจ้าของบ้านก็สมทบด้วย
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้บ้าน อันนี้บ้านลูกสาว ที่ถูกซ่อมแซมมาค่ะส่วนลูกสาวอ่ะชวนพ่อมาอยู่นี่อยู่แต่คุณพ่อไม่มาคุณพ่อ
อ๋อ อ๋อเหรอ
มาอยู่ตรงนี้คุณพ่อเป็นไม้เนาะจ้ะคุณแม่เสียแล้ว
<laughs> เหรอโยมนั่งนั่นเลยโยมนั่งเก้าอี้นะครับโยมของมันเยอะโยมของมันเยอะ <coughs> ของมันเยอะ
ส่วนลูก
<coughs> วางกันหมดไหมเนี่ย
ช่วยเหลือชุมชน
อ่ะ เอา นั่นน่ะวางไว้ก่อนเลยจุดหนึ่งก่อนเลย วางไว้ก่อน ของมันนั่นอยู่
ถ้าอาจารย์มาเยี่ยมพ่อจ้าเรามาจากจังหวัดกาญจนบุรี
วางหมดไหม <laughs> ยังมีอีกเยอะ <coughs> ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตอนนี้เราแกเก็บของเก่าไปขายค่ะจ้ะ
ผลไม้ อ๋อเก็บของเก่าไปขาย
จ้ะ
อืม
ส้มโอหวานหวานมาแล้วค่ะ
หวานก็ไม่ถุงสิโยม
หวา
นั่นน่ะนั่นแหละ
น
หวานมาอีกถุงหนึ่ง
หวานมากอ่ะ
เออหวานต้องเดินอีกรอบนึง
ไว้ รอบหนึ่ง
ห้ามบอก
<laughs>
ส้มโอถุงนึงอ่ะส้มโอ ขอส้มโอหวานหวานหนึ่งถุง
ใช่ใช่ต้องเอาเพิ่ม
ตะเบะ
พอเราตกใจ
นี่ เครื่องครัวเครื่อง
มีของเยอะแยะเลยพระอาจารย์มาเยี่ยมค่ะพ่อ
เครื่องครัววางบนน้ำได้ไหมอ่ะเครื่องครัววางบนน้ำ <coughs> พวกน้ำปลาพวกน้ำมันพืชนั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อแง้ม
โอเค
อยู่บ้านอยู่นะคะอันนี้
ครับผม
ลูกสาวเรา
อ๋อเหรอลูกสาวโยมเนี่ยเหรอ เอาข้าว
นี่เป็นอสมเป็นจิตอาสาในหมู่บ้าน จ้า
ดีครับดี <coughs> เหลือส้มโอ ส้มโอใช่ไหม โอเค ส้มโอ เจ้าของเองเลยอ๋อเจ้าของหิ้วมาเองไงเหรอเนี่ย เจ้าของส้มโอหิ้วมาเองไงเหรอเนี่ย
แปลกๆนะเจ้าของตาดีเนี่ย
<coughs>
แหมต้องรับด้วย
นี่ <laughs> มีเครื่องครัวครบนะโยมเนาะมีข้าวมีไข่มีอะไรหมดเลยนะครับน้ำมันพืชอยู่นี่นะโยมนะน้ำมันน้ำปลาอยู่นี่หมดเลยนะครับ โอเค ประหยัดนะจะได้ประหยัดอีกเยอะ
ครับครับ
ครับเป็นอสมด้วยใช่เหรอ
บ่ลูกเป็นอสม
อ๋อเป็นลูกสาวเป็นอสมใช่ไหมอ๋อดีแล้วครับโยม โอเคครับมีความสุขนะครับ
ครับครับ
ครับผมครับผมโชคดีนะครับ ครับผมอ่ะครับผม กินหมดไหมเนี่ยโยมเนี่ยให้เยอะเกินไปเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเคครับผมครับครับมีความสุขครับ
ถูกแล้ว
<laughs> ครับผม <coughs> นี่ก็คือหลังที่7นะครับที่เราได้แจกทานกันวันนี้
จะได้เหลืออีกหลังหนึ่งค่ะพระอาจารย์
ที่ไหนอะ
บ้านหนึ่งอันนั้นเป็น บ้านเป็นเพิงนอนเป
เหรอ
ไว้โอกาสหน้า โอกาสหน้าจะรอพระอาจารย์
เหรอ
พระอาจารย์ค่ะ หน้าเจอกัน
<laughs> แล้วนี่จะไปไหนต่อครับเนี่ยไปจุดไหนต่อ อ๋อ
จากตำบลหนองมะแดง
อ่ะ เหรอครับ
หนองแวงครับ
อ่ะไปครับ
แวง
ลุยต่อเลยครับ ตอนนี้
ย่างกลับบ่ครับนี่
นี่ก็คือหลังที่
พระอาจารย์คะหนูจะร่วมสร้างโบสถ์ด้วยค่ะพระอาจารย์
7 อ๋อต้องให้กรรมการโยม
จะ
กรรมการโยม
หนูร่วมสร้างโบสถ์นะคะพี่
อ๋อค่ะของพี่ไก่เลยค่ะ
ต้อง
ให้หนูนุ้ย
โยมน้อยโยมน้อย <coughs>
ทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ด้วย
ครับได้
เขาจะทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ค่ะ
ใช่
ค่ะ
รับแทนทีแล้วก็ถ่ายรูปที <coughs> รับแทนที รับแทนที โอเคครับ
โอ้เพิ่งจะ
ชั้นสอง
ชั้นสอง
ขึ้นชั้นสอง
ตัวโบสถ์
ครับผม
รับยัง
ครับ
ยังไปครับผมนี่แหละ
<coughs> โอเคครับ ลงนั่นด้วยนะ
นะคะขอบคุณ
ครับผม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 ครับ
ทางปลอดภัยนะคะ
ครับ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 
เพราะว่าอันนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นของพี่บอย
อ๋อ
อ่ะ
แล้ว
ไว้โอกาสหน้านะคะ
อ๋อที่พี่บอยบอกว่าย่างกลับย่างกลับ
จะทิ้งหนูไว้ตรงนี้
<laughs> โอเคครับผมครับครับ ที่หลังที่7แล้วนะครับก็ จบคลิปนะครับของ หมู่นี้นะครับตอนนี้เราก็จะไป หมู่อื่นกันต่อนะครับตอนนี้เราก็ขอจบคลิป ของหลังที่7ไว้ตรงนี้นะครับให้ญาติโยมได้เห็นนะครับ ก็ขอจำเริญพรครับ